เรามีหน้าที่เฝ้าดู ที่เขากล่าวว่าเฝ้าดูเวทนาก็คือเฝ้าดู ความสุขหรือความทุกข์ ถ้าหากว่าคนที่มีสภาวะที่ ที่สูงแล้วเนี่ย มันจะเป็นสุขเวทนา ก็คือความปลื้ม ความปิติ แต่ถ้าหากว่า ในระดับที่ยังเป็นเวทนาหยาบๆอยู่ มันก็จะเป็น ความคัน ความปวด ความเจ็บ ความเมื่อย อันนี้เรียกว่าเราเห็นเวทนา หรือความไม่สุขไม่ทุกข์ ความไม่สุขไม่ทุกข์นี่ก็คือความ มีอยู่สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็คือความเฉย ในขณะที่เรายังไม่มีภาวะอะไรเลยเนี่ยปฏิบัติใหม่ๆ เวทนาก็ยังไม่เกิด หรือความปลื้มปิติก็ไม่เกิด เป็นภาวะเฉยๆ อันนี้เป็นภาวะเฉยๆ แต่ภาวะอีกอย่างหนึ่งที่ว่าไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยก็คือข้ามพ้น ความสุขความทุกข์ไปแล้ว อันนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน ให้เราเข้าใจในเรื่องของเวทนาอย่างนี้ สภาวะของผู้ที่มี ฌานสูงขึ้นมาเนี่ย มันจะมีความเฉย ความนิ่ง ความสงบ ที่เขาเรียกว่าอุเบกขา เพราะนี้ในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเวทนา ส่วนในเรื่องของจิต จิตคิดนึกปรุงแต่ง โดยทั่วไปเราก็จะบอกว่าจิตคิดนึกปรุงแต่ง แต่คิดนึกปรุงแต่งอะไร ก็ต้องมาดู ในคัมภีร์ท่านบอกว่า จิตมีราคะ ก็รู้ว่ามีราคะ จิตไม่มีราคะก็ต้องรู้ว่าจิตไม่มีราคะ ราคะคืออะไร คือความกำหนัด กำหนัดยินดี ยินดีใน ในกามก็ได้ ในร่างกายก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ของราคะ มีความโลภ มีความอยากได้ โดยทั่วไปขณะที่เรานั่งเราก็ไม่ค่อยมีละ แต่เวลาเราลุกขึ้นมา มาเจออาหารมีอะไรต่ออะไรเนี่ย เราก็จะเริ่มมีแล้ว เขาบอกว่าถ้ามีก็ให้รู้ว่ามี ถ้าไม่มีก็ให้รู้ว่าไม่มี ไม่ใช่ว่าจะต้องมีอย่างเดียว มองเห็นอาหาร ก็เฉยๆ มีอะไรก็หยิบไปเฉยๆ อันนี้เรียกว่า ไม่มีความโลภในเรื่องของความโกรธ เวลาถูกยุงกัด จิตมันก็จะอ่อนไหว พอจิตอ่อนไหวก็อยากจะ อยากจะอยากจะตก อันนี้เรียกว่ามีโทสะ แต่พอ นั่นเอามือลูบๆไปมันก็ปิ่นไป อาการของโทสะก็ไม่มี อันนี้เราก็รู้ว่า โทสะเราไม่มี โมหะก็คือความซึมซึม ขณะที่เราซึมซึม เราเผลอเราง่วง หรือเราไม่ได้ไต่ตองอะไรเนี่ย ในขณะนั้นเนี่ยเรามีโมหะเนี่ยก็ เรียกว่าเราไม่มีเรามี ถ้ามันเฉยๆเรามีสติ ตื่นตัวอยู่ เรากำหนดรู้ได้ชัดเจน อันนี้เราก็ถือว่าเรา เราไม่มีโมหะ ไม่มีความเผลอไม่มีความหลง มีสติสมบูรณ์ อันนี้คือในเรื่องของจิต นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราทำความเข้าใจในในส่วนที่มันเกี่ยวเนื่องด้วยคัมภีร์ที่บอกมา เมื่อคัมภีร์บอกมาเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะ คือมันมีทั้งแบบมีหรือไม่มีก็ต้องรู้ เหมือนสุขตอนนี้มีก็รู้ว่าสุขลมเย็นมากระทบผิวกายอาจสุข พอมันจางไป ก็รู้ว่าโอ้มันไม่มีสุขแล้วมันเฉยๆ เราก็รู้แค่นี้ ครับก็เป็นแบบนี้แหละ นะครับการปฏิบัติก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก อันนี้ให้เราดูให้เรารู้จิตที่สำคัญคือให้เรารู้จิตของเราว่าจิตเราตอนนี้กำลังไหวไปทางไหน ถ้าเรารู้แค่นี้เราก็อยู่ในสถานะที่ ที่เป็นผู้รู้นะ ผู้รู้ผู้ดู แต่จะตื่นไม่ตื่นได้อีกเรื่องหนึ่ง นะ แต่เราต้องสร้างจิตที่เบิกบานเข้าไว้ ครับทำจิตให้แช่มชื่นเบิกบานเข้าไว้อันนี้เราทำได้ นะส่วนจิตที่ เป็นจิตที่เบิกบานที่แท้จริงแล้วนะ มันต้องผ่าน ผ่าน เอ่อลักษณะของจิตที่สงบนิ่งหรือว่าจิตที่ประกอบด้วยปัญญาอย่างมากแล้วนั่นนะ อย่างนั้นนะเราเรียกว่า จิตที่มีความเบิกบานอย่างแท้จริง คือมีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้เข้าใจ ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เราก็จะยิ้มเราก็จะ มีความสุขอย่างแท้จริง อันนั้นแหละเป็นเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ลักษณะพื้นๆกับลักษณะ ชุดระดับสูงขึ้นไปก็ให้ให้รู้จำแนกที่แตกต่างกัน ครับก็พอสมควรนะ